โอเคก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ha1o นะฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับทำการสมัครใช้งานตัวกระเป๋า Wallet นะครับของทาง MetaMask นะครับ ซึ่งกระเป๋าตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้หลากหลายแบบเลยนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เบื้องต้นนะครับ ก็คือสามารถเอาไป เล่นเกมพวก NFT ได้นะครับ หรือว่าเราจะสามารถไป staking farming ตัว DeFi ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับการใช้งานนะครับผม แล้วก็ใช้เป็นกระเป๋าสำหรับถอนเงินเข้าออกแล้วก็ swap เงินต่างๆ ได้นะครับผม โดยที่กระเป๋าตัวนี้เนี่ยจริงๆก็มีให้ใช้งานมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยมันเป็นปี 2024 นะครับ ผมก็เลยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับว่าปัจจุบันปี 2024 เนี่ย ถ้าอยากจะใช้งานกระเป๋า MetaMask เนี่ย จะมีขั้นตอนการติดตั้งและใช้งานสมัครกระเป๋ายังไงบ้างนะครับผมก็เลยจัดทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นความรู้ให้สำหรับมือใหม่นะครับผม ก็ก่อนที่จะรับชมเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับ ก็ขั้นแรกเนี่ยให้เพื่อนๆเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ จะใช้เป็นเบราว์เซอร์อะไรก็ได้นะครับ สามารถใช้งานได้ทุกเบราว์เซอร์เลย แต่ตัวผมเองเนี่ยใช้ตัว Chrome นะครับผมก็จะสอนเพื่อนๆผ่าน Chrome ส่วนถ้าเป็นเบราว์เซอร์อื่นๆเนี่ยมันก็ทำเหมือนกันนะครับผมไม่ได้มีขั้นตอนที่แตกต่างอะไรนะครับ แต่ว่าปุ่มกดต่างๆ อาจจะแบบขึ้น pop-up อะไรไม่เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ก็เนี่ยขั้นแรกให้เพื่อนๆเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วก็เข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า metamask นะครับผม จากนั้นกด enter ได้เลย พอกด enter ปุ๊บนะครับ เราก็จะเจอ metamask นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่าเพิ่งกดนะครับ ให้เราเช็คดีๆว่าถูกเว็บไหมนะครับ เพราะว่าพวกกระเป๋า wallet พวกนี้บางทีมันเป็น scam นะครับ บางเว็บเนี่ยอาจจะเหมือนจริง แต่พอเราเข้าไปใช้งานจริงๆเนี่ยเราจะโดน scam โดนขโมยเงิน โดนดูดเงิน โดนแฮ็กนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ ใจเย็นๆเลือกให้ถูกลิงก์นะครับ หรือถ้าใครกลัวจะเลือกผิดเนี่ยสามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมทำการใส่ไว้ให้เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกมาที่ปุ่มนี้เลยนะครับ ก็คือเลือกข้อความบรรทัดแรกตัวนี้เลยนะครับ โดยที่เว็บของมันเนี่ยจะชื่อว่า https นะครับ แล้วก็ metamask.io นะครับ ตรงนี้ดูให้ถูกนะ กดไป พอกดมาปุ๊บนะครับ ก็จะมาในส่วนของหน้าจอของเว็บ metamask นะครับ วิธีที่เราจะทำการติดตั้งนะครับ ก็สามารถกด download for Chrome ตรงนี้ก็ได้ หรือจะดาวน์โหลดขวาบนก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ถ้าใครใช้ Chrome เนี่ยสามารถดาวน์โหลด for Chrome ได้เลยนะครับอ่ะอันนี้กดไป หลังจากกดไปแล้วนะครับ ระบบเนี่ยจะพาเรามาที่ Chrome Web Store นะครับ หรือว่าจะเป็น Store ของตัว Google Chrome นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าใครใช้เบราว์เซอร์อื่นนะผมคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะ ไม่ชัวร์อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ก็ลองดูครับ แต่ว่าผมมั่นใจว่ามันน่าจะมีปุ่มคำว่า add to Chrome หรือ add to browser อะไรประมาณนี้แหละ ก็ลองดูกันนะครับ แต่ก่อนที่จะกดเนี่ยก็ให้ทำการเช็คตรงนี้ดีๆว่าเจ้าของแอปพลิเคชันเนี่ยคือใครนะครับ ก็ตรงนี้จะบอกว่าเจ้าของเนี่ยคือ metamask.io นะครับ ก็อันนี้โอเคถูกต้องนะครับ มีผู้ใช้งาน 17 ล้าน user นะครับ ตรงนี้จะเป็น extension นะฮะ เราก็กด add to Chrome ได้เลย พอกดปุ๊บก็จะมี pop up เด้งขึ้นมานะครับว่า add metamask ไหมนะครับเขาก็จะมีข้อความต่างๆขึ้นมานะฮะตรงนี้เราสามารถกด add extension ได้เลยนะฮะ ผมขออธิบายเสริมคำว่า extension นิดนึงนะครับ Extension เนี่ยมันจะคือส่วนขยายหรือส่วนเสริมของตัว Chrome Browser นะครับ ยกตัวอย่างอย่างหลายๆคนผมคิดว่าน่าจะเคยได้ยิน extension ที่เป็น ad blocker นะครับที่เอาไว้บล็อกโฆษณา YouTube น่ะ ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินนะ แต่อันนี้ผมไม่เคยใช้นะ จริงๆ มันก็คือ extension ตัวหนึ่งของตัว Chrome นะครับผม หรือถ้าใครเคยดูคลิป Ronin Wallet ที่ผมเคยสอนไปเนี่ย ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ มันจะเป็น extension อันเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นคนละแอปพลิเคชันนะครับผมก็ ตรงนี้น่าจะเข้าใจกันแล้ว หรือถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้ เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับผม อ่ะโอเคเรามาต่อกันนะครับ ก็กดปุ่ม add extension ตรงนี้ได้เลย หลังจากที่รอโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะส่งเรามาที่หน้า MetaMask นะครับ ที่เป็นหน้าหลักของเขานะครับ ตรงนี้เราก็จะทำการลงทะเบียนกระเป๋านะครับผม วิธีการลงทะเบียนเนี่ยก็ทำการติ๊กปุ่ม ไอคอน checkbox ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดไปปุ๊บ มันจะมี 2 ตัวเลือกให้เลือกนะครับ ก็คือ create แล้วก็ import ผมอธิบายนิดนึง create ก็คือการสร้างกระเป๋าใหม่ได้เลขกระเป๋าใหม่ได้นู่นนี่นั่นใหม่ การ import ก็คือเอาของเดิมที่เราเคยมีมาใช้งานใหม่ อย่างเช่นผมเคยสมัครเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว แต่ว่าผมยังเก็บ seed หรือว่า secret phrase ตรงนั้นไว้เนี่ย ก็สามารถเอามากรอกเพื่อใช้งานในปัจจุบันได้นะครับ ซึ่ง secret phrase หรือว่า seed หรือ secret password อะไรก็ตามที่จะเรียกเนี่ย มันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ โอเค แต่อย่าเพิ่งงง แต่เดี๋ยวผมอธิบายให้ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะสอนเฉพาะขา create กระเป๋านะครับ ส่วนขา import เนี่ยไว้คลิปหน้าผมจะมาสอนนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมอยากจะโฟกัสให้มือใหม่เนี่ยมารับทราบข้อมูลต่างๆ knowledge ต่างๆ ไว้ก่อนดีกว่า ยังไม่อยากให้ไปถึงขั้น advanced import กระเป๋าเดี๋ยวจะงงกันนะครับ โอเค หลังจากที่พร้อมจะสร้างกระเป๋าแล้วนะครับ ก็กดปุ่ม create a new wallet ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดไปเลย เขาก็จะมีเงื่อนไขต่างๆ นู่นนี่นั่นขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็สามารถอ่านเพิ่มเติมได้นะครับผม จากนั้นก็ให้กดปุ่มฟ้าๆนะครับ ไปต่อเลย จะมาในส่วนของ create password นะครับ ตรงนี้ผมจะอธิบายเพิ่มนิดนึงนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าด้านบนมันจะมี 1 2 3 ถูกไหม อันแรกคือ create password password ตรงนี้เอาไว้ใช้ในกรณีล็อกอินเข้าแอปนะครับ อย่างเช่นผมลงทะเบียนอะไรเสร็จแล้ว พอผมปิดคอมไป พรุ่งนี้ผมมาเล่นเนี่ย ผมอยากจะไปเล่นเกม NFT เนี่ย ก็ต้องทำการล็อกอินใหม่ ทีนี้วิธีการล็อกอินเนี่ย ให้เราทำการกรอก password ตรงนี้เข้าไป หรือก็คือ password ที่เรากำลังจะกรอกตอนนี้นะครับ คือ password เข้าแอป password เข้ากระเป๋า ทีนี้จะสังเกตว่าอันที่2เนี่ยมันจะมี secure wallet นะครับ หรือว่า secure phrase secret phrase secret password secure password หรือ seed อันนี้แล้วแต่ว่าเขาจะเรียกกันว่าอะไรนะฮะ อันนี้ก็มีหลายคำพูดเหมือนกัน แต่ในคลิปนี้ผมอาจจะเรียก seed บ้าง เรียก secure wallet secure password บ้าง อันนี้ก็เดี๋ยวพยายามจะเรียกให้มันเป็นคำคำเดียวกันนะครับ ผมขอเรียกคำว่า seed ละกันนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าใจว่าแต่ละคำ secure อะไรต่างๆเนี่ยมันคือ seed นะครับ ซึ่งไอ้คำว่า seed เนี้ย หน้าที่ของมันคือมันจะเป็น wording ข้อความนะครับ แล้วก็ เป็นข้อความเฉพาะกระเป๋าของเรา คนอื่นจะไม่มีเหมือนเรา ต่อให้แบบมีคำที่มันเหมือนกัน แต่มันจะไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดียวกัน เพราะว่าไอ้ seed ตรงนี้มันจะเป็นของใครของมันและไม่มีวันซ้ำกัน นึกออกไหม เราจะไม่รู้ของคนอื่น คนอื่นก็จะไม่รู้ของเรา และเราก็ต้องเก็บมันให้ดี เดี๋ยวนี้ผมขออธิบายเพิ่มอีกทีหนึ่งตอนที่เรากรอก password ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนที่3เนี่ยก็คือการ confirm ตัว secure phrase secure recovery อะไรพวกเนี้ยก็ เป็นการยืนยัน seed นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรากลับมาที่ขั้นตอนแรกก่อนนะครับ ก็ create password ตรงนี้ให้นึกง่ายๆก็คือเหมือนเราเข้า password เกมนั่นแหละ ให้เราตั้งเป็น password เกมก็ได้อะไรก็ได้ แต่ว่าแนะนำว่าให้ตั้งยากๆนิดนึงนะครับ จะได้ป้องกันพวกแฮกเกอร์เผื่อบางทีแฮกเกอร์มันอยากจะแฮกเราแฮกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เราทำการตั้งยากๆไว้ก่อน เพื่อจะได้ป้องกันเบื้องต้นได้นะครับ safety first นะครับผม ก็ขั้นต่ำในการตั้ง password นะครับคือ 8 ตัว ผมก็จะตั้งไปเลย 8 ตัว ทีนี้เมื่อกรอกไปแล้วนะครับ สามารถกดโชว์ตรงนี้เพื่อดู password ที่เรากรอกไปได้นะครับ ตรงนี้ผมจะกรอกเป็น A ตัวใหญ่แล้วก็ BC ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ 0 4 ตัวแล้วก็ตกใจ 1 ตัวนะครับ มันก็จะเป็น 8 ตัวพอดีนะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่า password เราแข็งแรงไหมนะครับ ตรงนี้ถ้าอยากให้มันแข็งแรงก็กรอกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ อ่ะ ก็เริ่มดีขึ้น แต่ถ้าเป็น strong เมื่อไหร่คือ password เราแข็งแรงแล้วนะครับผม ตรงนี้เราก็สามารถใช้ password ตรงนี้ได้ หรือจะใช้แค่นี้ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับ แต่แนะนำว่าให้เข้ายากๆหน่อยแล้วก็ให้เราจำให้ได้ด้วยนะครับ โอเค จากนั้นก็ให้เรากรอก confirm password ตรงนี้นะครับ โดยต้องเป็นข้อความเดียวกันกับด้านบนตรงนี้ ทีนี้พอเรากรอกถูกต้องเหมือนกันนะครับ มันจะมีไอคอนติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเรากรอกรหัสเหมือนกันแล้ว ตรงนี้ก็อาจจะจดเก็บไว้ก็ได้นะครับผม จากนั้นกดปุ่ม checkbox แล้วก็กดปุ่ม create a new wallet ไปต่อได้เลย พอมาถึงหน้านี้เนี่ยมันก็จะเป็นข้อความข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับ Secure Your Wallet หรือว่า Seed นั่นเอง ตรงนี้สามารถอ่านคลิปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยก็กดปุ่มสีฟ้าไปต่อได้เลย พอมาถึงตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเราจะอยู่ในขั้นตอนที่ 2 แล้วก็จะมีกรอบดำๆขึ้นมานะครับ โดยกรอบดำๆข้างในเนี่ยจะมีทั้งหมด 12 คำภาษาอังกฤษนะครับ เป็นได้ทุกคำเลย เช่น ant เช่น bird เช่น movie อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นได้ทุกคำที่เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู จะเห็นว่าของผมเนี่ยตอนนี้เป็นแบบนี้ แต่อันเนี้ยสำคัญมากเลยนะ ซึ่งไอ้ seed phrase ตรงนี้มันสำคัญมากเลยนะ เพราะว่าถ้ามีคนรู้รหัสตรงนี้ของเราอ่ะ หมายความว่าเขารู้กระเป๋าเราแล้ว เขาเป็นเจ้าของกระเป๋าเราร่วมกับเราด้วยนะ ถ้าแฮกเกอร์รู้เนี่ยก็ไม่ต้องพูดเลย เขาถอนเงินเราไปแน่นอนนะครับ ต่อให้เขารู้ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเขาไม่รู้ password ที่เป็นขั้นตอนแรกเนี่ยไม่เป็นไร ขอให้เขารู้ตรงนี้เขาก็สามารถถอนเงินได้นะครับผม ตรงนี้ระวังกันด้วย อย่าให้ใครรู้ แต่ถ้าให้ผมพูดเนี่ยผมก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆจดใส่สมุดสักเล่มแล้วก็เก็บไว้ดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเก็บไว้ที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะถ่ายรูปหรือจด ถ้าเกิดมันหาย แล้วอีก 3 ปี 5 ปีเพื่อนๆอยากจะมาเอาเงินในกระเป๋าเนี่ยเพื่อนๆจะเข้ากระเป๋าไม่ได้นะ เพราะเพื่อนๆไม่รู้ seed ทั้ง 12 คำอ่ะเท่ากับว่าตรงนี้คือสำคัญมากๆนะครับ เก็บให้ดี อย่าให้ใครรู้นะครับผม โอเค จากนั้นก็ให้เพื่อนทำการจดไว้เรียบร้อยเลยนะครับ หรือจะถ่ายรูปเก็บไว้ก็ตามนะครับ จากนั้นถ้ากดปุ่ม next เราก็จะมาเข้าสู่ในส่วนของขั้นตอนที่ 3 นะครับ โดยขั้นตอนนี้เขาจะให้เราทำการยืนยันข้อความ แต่ละลำดับนะครับ ซึ่งจะสุ่มไปเรื่อยๆ แต่ว่าจะมีให้เรากรอกแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยอาจจะเป็นคำที่ 3 4 8 ของเพื่อนๆอาจจะเป็น 1 11 12 ก็ได้ อันนี้มันก็สุ่มกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคำแต่ละคำของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เหมือนที่ผมอธิบายไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการกรอกเข้าไปนะครับ ดูจากที่เพื่อนๆจดเก็บไว้นั่นเองนะครับ ก็กรอกตามไม่ถูก หลังจากที่เพื่อนๆกรอกครบและถูกต้องนะครับ มันก็จะขึ้นปุ่ม confirm สีฟ้ามาให้เรากดแบบนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆกรอกไม่ถูกเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือกดไม่ได้นะครับผม อ่ะ ถ้าเกิดกรอกถูกจะเป็นอย่างนี้ หรือถ้ากรอกผิดแบบไปกรอกพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่สลับกันเนี่ย มันก็จะไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนที่เขาให้เราจดเนี่ย มันจะเป็นตัวเล็กทั้งหมดเลยนะครับผม อ่ะ กด ผมจะกรอกให้ถูกอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้พอถูกปุ๊บนะครับ ก็ทำการกดปุ่ม confirm เลย อ่ะ ทีนี้เราก็จะสร้างกระเป๋าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีกระเป๋าของเราเองแล้วนะครับผม ทีนี้การเข้าใช้งานเบื้องต้นครั้งแรกจะเป็นยังไงก็ลองดูต่อนะครับ กดปุ่ม Got it ตรงนี้ไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่แบบเต็มหน้าจอนะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากใช้แบบเล็ก ๆ ก็สามารถใช้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ผมจะปิดไปก่อนนะฮะ ให้มันเหลือหน้าจอเปล่าๆ ทีนี้วิธีการที่เราจะเข้าใช้งานกระเป๋าเข้ายังไงวิธีไหนนะครับ ต้องเข้าใช้งานยังไงนะครับ สังเกตว่าขวาบนจะมีสี่เหลี่ยมที่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์นะครับ ตรงนี้จะเป็น extension เห็นไหมครับ ซึ่ง extension ต่างๆเนี่ยจะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ad blocker หรือ Ronin Wallet ที่ผมเคยสอนไป ก็จะอยู่ในนี้นะครับ ก็ทำการกดไปเลย ทีนี้ในโปรไฟล์ของ Chrome ตัวนี้ถ้าเกิดมี extension อะไรบ้าง มันก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้สามารถกดตรงนี้เพื่อใช้งานได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดใครใช้บ่อยเนี่ยเราก็สามารถกดปุ่มที่เป็นปักหมุดตรงนี้ได้นะครับ เพื่อที่ตัว Chrome เนี่ยจะปักหมุดตัว extension ตัวนั้นออกมาหน้านี้เลย เราสามารถกดเข้าได้เลย ไม่ต้องมากดไอ้จิ๊กซอว์ตัวนี้ก่อนนะครับ หรือถ้าเราต้องการจะลบกระเป๋าเนี่ยเราก็ทำการกด 3 จุดด้านขวาแล้วก็กด remove from Chrome ตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะลบ MetaMask ออกจากตัวกระเป๋าไป โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะเข้าใช้งานนะฮะ เราสามารถเข้าใช้งานแบบหน้าจอเล็กๆก็ได้นะครับ โดยที่กดที่ไอคอนตรงนี้ได้เลย พอกดไปปุ๊บจะเห็นว่าด้านขวาบนก็จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมานะครับ เป็น pop-up แบบนี้นะครับ เราก็สามารถใช้งานกระเป๋าได้นะครับ จากหน้านี้ หรือจะใช้แบบเต็มหน้าจอก็ได้ อันนี้แล้วแต่ใครสะดวกแบบไหนนะครับผม ทีนี้ให้สังเกตด้านบนนะครับ เขาจะขึ้น Account เราว่าเราเป็น Account อะไรนะครับ โดยที่ 1 เครื่องเนี่ยสามารถ add ได้หลาย Account นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างใหม่ หรือว่าจะเป็นการ Import มาจากที่อื่นก็สามารถทำได้นะครับ ว้าว อันนี้เดี๋ยวผมไว้สอนเพิ่มเติมในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครอยากดูก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับผม โอเค ทีนี้เลขกระเป๋าเราคือเลขอะไรนะครับ ก็ตรงนี้เลย อันนี้คือเลขกระเป๋าเรา เราสามารถก๊อปได้โดยการกดปุ่มไอคอนข้างๆได้นะครับ กดไปปุ๊บเขาก็จะ Copy กระเป๋าเราไว้ ทีนี้เวลาเราเอาไป Ctrl V ที่ไหนเนี่ย มันก็จะเป็นเลขกระเป๋าของเรานะครับผม ตัวนี้คือเลขกระเป๋าเรา ทีนี้เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ก็คือไอ้ MetaMask เนี่ยมันรองรับการใช้งานหลายๆ chain หลายๆ network นะครับ ก็ระบบเนี่ยจะ default ตัว Ethereum Mainnet ให้เรานะครับ ก็คือกระเป๋าหลักนั่นเองของตัว MetaMask แต่เราสามารถใช้งาน chain อื่น ๆ ได้นะครับ ก็กดปุ่ม add network มันก็จะมาในส่วนของหน้า add network ตรงนี้นะครับ โดยมีหลาย ๆ chain ให้เราเลือกใช้ chain ที่ฮิตๆนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครใช้งานนอกเหนือจากนี้ก็สามารถกดปุ่ม Add a Network ตรงนี้ได้นะครับ Add a Network Manual ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนเพิ่ม chain ไปเลยนะครับ ก็ผมจะไปเพิ่ม chain BSC นะครับ หรือว่า Binance Smart Chain นั่นเอง ก็สามารถมาที่หน้านี้แล้วกดปุ่ม Add ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะใส่ข้อมูลมาให้เราแล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนสัก 2-3 ปีที่แล้วเนี่ย ตรงนี้เราต้องมากรอกเองทุกครั้ง ลองนึกถึงสมัยบอม100จอเดี๋ยวต้องมานั่งเวลาเราลง Windows ใหม่หรือย้ายเครื่องทีนึงเนี่ยต้องลงแบบเนี้ย100ครั้งโอ้โหโคตรเหนื่อยนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับมาที่เรื่องของเราก่อนนะครับ วิธีการ add เนี่ยก็กดปุ่ม add แล้วก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ กดปุ่ม approve ได้เลยนะครับ พอกดปุ่ม approve ปุ๊บเขาจะบอกว่า network add success นะครับ ก็คือทำการเพิ่ม chain มาเรียบร้อย ตรงนี้เราสามารถกดสลับไปใช้ chain นั้นได้ทันทีเลย หรือว่าจะยังไม่ใช้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมกดอันล่างหรือกดกากบาทก็ได้มันค่าเท่ากัน พอกดไปปุ๊บนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้สลับเป็น chain BSC เนาะ ก็จะยังอยู่ในส่วนของ chain ETH นะครับ ก็ดูจากซ้ายบนตรงนี้ได้นะครับ วิธีการย้ายเนี่ยก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ แล้วก็เลือก chain BSC ได้เลยนะครับ พอกด BSC ปุ๊บก็จะเห็นว่าตอนนี้ซ้ายบนมันเป็น BNB Chain หรือว่า Binance Smart Chain BSC Chain ก็ได้นะครับ แล้วแต่จะเรียก ก็เท่ากับว่าเราเปลี่ยนกระเป๋ามาใช้งานเรียบร้อย ทีนี้สังเกตเลขกระเป๋านะครับ เลขกระเป๋ามันจะยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับผม แต่ว่า chain มันจะเปลี่ยนไป ดังนั้นเวลาโอนเงินมาเนี่ยก็ให้ทำการดู chain ให้ถูกต้องนะครับ หรือเวลาเราจะโอนเงินไปก็ตามเนี่ยเราก็ต้องดู chain ให้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครไม่แน่ใจเนี่ยสามารถทักมาถามผมใน Facebook ได้นะครับ หรือว่าจะทักถามในกลุ่ม LINE ก็ได้นะฮะ กลุ่มที่เป็น Open Chat เนี่ยอันนี้จะไวกว่านะครับผม แต่ถ้าเกิดทักมาหาผมทางเพจเนี่ยอาจจะต้องรอช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นช่วงค่ำที่ผมเลิกงานเนี่ยจะแวะมาตอบให้นะครับผม อันนี้ก็ย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาอยากถามอะไรเนี่ย สามารถมาจอยอยู่ใน Line OpenChat ของผมได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเพื่อนๆที่ติดตามช่องของเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้อยู่แล้วนะครับ สามารถมาสอบถามข้อมูลแนะนำแบ่งปันข้อมูลความรู้ต่างๆ ได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็สามารถใช้งานกระเป๋า MetaMask ได้แล้วนะครับผมก็สามารถจะเอาไปเล่นเกม เอาไป staking เอาไป DeFi ต่างๆ ได้แล้วนะครับตรงนี้ ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากรู้ตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับผม สุดท้ายเนี่ยผมก็ต้องฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรหรือคลิปแนวไหนก็ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ